อีกค่ะ
สนับสนุนโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดจากกล้วยอันโอสถแก้ไข้แก้ร้อนในอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พบกับช่องสาวยโส Channel Channel
ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่ศบคทำเนียบรัฐบาลมีแถลงสถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ล่าสุดนะครับไปติดตามอีกสัญญาณสดมาจากทำเนียบเลยนะฮะ
ไทย 2 ราย ปทุมธานี ระยอง ยะลา อยุธยา ประจวบคีรีขันธ์ นครพนม และนครปฐม
ช่องยโส Channel นะคะ
จังหวัดละ 1 รายนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะคะ
กินก๋วยเตี๋ยวกันกินข้าวกันอุ๊ย
ในส่วนของรายละเอียดผู้ที่เสียชีวิตทั้ง
บำรุงร่างกายสักหน่อย
15 ท่านในวันนี้นะคะ มีอายุ 50 ถึง 86 ปีค่ะ แล้วก็สิ่งที่กรมควบคุมโรคนำมาเรียนเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือมี 1 รายที่ในวันที่ท่านเสียชีวิต มาที่โรงพยาบาลโดยไม่ได้ทราบว่าเป็นผู้ป่วยนะคะ แต่ว่าคณะแพทย์ได้ดูแล
วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ทำเอง
ให้การดูแลช่วยเหลือแล้ว แล้วก็สงสัยว่าอาจจะเป็นการติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งผลก็ออกมาเป็นบวก
ใบผัก
แล้วก็เสียชีวิตในวันเดียวกัน
อันนี้ก็ปลูกเองหน้าบ้าน
โดยมากนะคะจะมี 5 รายที่วันที่ทราบผลติดเชื้อจนถึงเสียชีวิตนั้นใช้เวลา 1-6 วัน แล้วก็มี 9 รายค่ะที่ 7-14 วันหลังจากทราบผลติดเชื้อก็เสียชีวิตนะคะ แล้วก็มี นานที่สุด 25 วันค่ะ คือหลังจากทราบผลติดเชื้อแล้วเข้ารับการรักษานะคะ ก็มีความพยายามช่วยเหลืออยู่ 25 วัน ก็มีการเสียชีวิตในที่สุดนะคะ สำหรับระลอกเมษายนรวมแล้วนะคะ ตัวเลขทั้งประเทศอยู่ที่ 46,037 รายนะคะ
โควิดก็กลัว
ถ้าทุกท่านสังเกตแผนภูมิแท่งอันนี้จะเห็นว่า ทางสีน้ำเงินนะคะ ที่เป็นแท่งๆก็จะยังมีขึ้นขึ้นลงลง
ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้กลัว
สีเหลืองเป็นการแสดงของการคัดกรองเชิงรุกนะคะ ที่เราพยายามที่จะระบายสีให้เห็นสถานการณ์เป็นในลักษณะแนวโน้มด้วยนะคะ กราฟที่ทุกท่านคุ้นเคยจะเป็นเส้นกราฟสีแดงในสไลด์นี้นะคะ ก็คือจะเห็นภาพว่าในช่วงที่ผ่านมาเข้าสู่พฤษภาคมเนี่ยนะคะ ตัวเลขยังเป็นลักษณะทั้งขึ้นขึ้นบ้างลงลงบ้างนะคะ ก็อย่างที่เราเรียนย้ำว่าพี่น้องประชาชนยังต้องพยายามนะคะ แล้วก็ช่วยกันดึงเส้นกราฟลงให้ได้นะคะ เพื่อที่เราจะสงวนเตียงไว้ให้กับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการศึกษาการรักษาอย่างเร่งด่วนนะคะ สไลด์ถัดไปจะแสดงให้เห็น กลุ่มที่แยกตามปัจจัยเสี่ยง แยกตามพื้นที่นะคะ สีส้มคือกรุงเทพมหานคร วันนี้ยอดรวมอยู่ที่ 789 789 นะคะ เป็นตัวเลขของกทม ปริมณฑล
ติดโควิดเยอะ น่ากลัว นั่งสบายสบาย เผ็ด หอม เอ้ย ช่วงโควิดต้องกินน้ำกับข้าวร้อนๆ ข้าวร้อนๆฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อโควิด บ่ถวยเลยเนี่ย เกี่ยงตับ โอเคสัญญาณจะหมดแล้ว แค่นี้ค่ะ